เลยค่ะวันนี้
นายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสนับสนุนเครือข่ายสถิติร่วมสานสัมพันธ์มาดีภายใต้โครงการสำมะโนประชากรและเคหะพุทธศักราช 2563 โดยสำนักงานสถิติจังหวัดชุมพรจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการเลื่อนการจัดทำโครงการสำมะโนประชากรและเคหะปี 2563 ออกไปก่อนตามแนวทางการดำเนินโครงการสำมะโนประชากรและเคหะในอนาคตและภารกิจของสำนักงานสถิติแห่งชาติให้แก่เครือข่ายสถิติในพื้นที่หรือประชาชนทั่วไปเพื่อรักษาเครือข่ายสถิติของโครงการสำมะโนประชากรและเคหะที่สำนักงานสถิติจังหวัดได้ประสานงานไว้ก่อนหน้านี้สำหรับเตรียมความพร้อมในการจัดทำสำมะโนประชากรในอนาคตรวมถึงการจัดทำโครงการเร่งด่วนขนาดใหญ่อื่นๆตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนพี่น้องเครือข่ายสถิติในพื้นที่กว่า500คนเข้าร่วมประชุม
ตามพรบเลยค่ะ